ปิดซองก่อน เดี๋ยวผมจะเปิด เดียนก้าก่อนสองซอง แล้วเพาเกียร์อีกสองซอง แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมไปถลุงอะอย่างละยี่สิบซองยี่สิบซองก่อน ดูแนวโน้มว่าอ่าอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูซองแรกก่อน ว่า offering rate ให้อะไรเราบ้างนะครับ อ่าดูแล้ว โอเค อันนี้จะมี เหมือน อี เอ็กซ์ Dark Light แยกกันนะ อ่า อันนี้จะมีเดียนก้าเนาะ เดียนก้า Dark Light กาเลตปาจิริสึ อะไรชื่อนะยามิก้า อ่า แล้วก็ มีทีมกาแล็กติก ตัวนี้ support deck ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็อันนี้ตัวที่น่าจะจำเป็นอีกใบหนึ่ง อืม ซองนี้เอาจริงๆ คือเอาดาร์กไลท์เดียนก้า แล้วก็นี่เนาะชื่อนะฮิคาริวะลืมชื่อละ เอ่อปาจิริสึก็เอา แต่นั่นแหละประมาณนี้แหละที่ผมจะเอา แต่ซองแต่นั่นแหละ <laughs> ของตัวใหญ่อยู่ซองนี้อ่ะ ของจำเป็นอ่ะ ส่วนใหญ่ได้เปิดพาวเกียร์กันมั้ง อันนี้ไม่พาวเกียร์ deck พาวเกียร์เล่นได้เลย ถ้าเปิดถ้าเปิดมิวมาก่อนอ่ะเล่นได้เลย มีพาวเกียร์ที่น่าเล่น แล้วก็มีลิงที่น่าเล่นเนาะ อ่าลิกกี้อยู่นี่ เนี่ยไซรัสเซนเทียมาอยู่นี่หมดเลย ผมว่าคนน่าจะเปิดซองพาวเกียร์เยอะ อืม แต่เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเบาๆ อย่างละสองซองก่อน <laughs> มันระบาดแล้วเหรอไซรัสอ่ะ อ่ะมาซองเดียนก้าก่อนสองซอง ซองแรกแตกหรือเปล่า immersive ไม่หวังทองนะหวัง immersive ปึ๊บ ไม่ดูมุมไม่ดูอะไร ปึ๊บ นะอย่างอาบิดูฟกลูมบอนซอง เมอร์โคร โอเค เกลืออยู่เกลืออยู่ ว่าเดี๋ยวมี level up อีกนี่หว่า เออ น่าจะได้เพิ่มอีกหนึ่งซอง โอเคห้าใบแรก ชิวๆครับ ชิวๆ แต่กลัวอย่างเดียวคือรอบนี้เอกมันเยอะ ไม่เหมือนซองมิวที่เปิดซองเดียวอ่ะ อันนี้มันแบบ หลายซองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปเฉย หนึ่งดาวใบแรก จะเป็น โอเค คอมบี โอเค ไม่อยากได้เท่าไหร่นะฮะ อยากได้ กาเบียสมีปะวะ กาเบียสอยู่อีกซองหนึ่งปะ น่าจะอยู่กับเซนเทียมั้ง โอเค ดาวแรกมาละ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไว้ก่อน เราเปิดพอเกียร์สองซองก่อน เราจะกด สิบสิบ อ่า ปึ๊บ สองหนึ่ง สับไม่ขาด อะไรวะ ลัมเบอรี่ โนสพาส สลักมา สตาร์ลี่ โอเค เกลือนะฮะ เปิดได้อะไรกันแล้วบ้างอะ ได้ทองกันบ้างปะ เอาเปิดเพาเกียร์ต่อ ปึ๊บ อือหือดาวยังไม่ออกนะครับ ไมคาโก้ไอเนี่ยตัวตัว deck meta มาแล้วตัวหนึ่ง โกท็อปโอเคลัมเบอรี่ ไอเทมติดนี่ <laughs> ยังไม่ได้อันที่อยากได้นะไอเทมติดผมมองว่าไอ อะไรนะ ผ้าคลุมกับหมวกอ่ะอันนั้นเก่งมากเลยนะ โอเคเราจะเปิดทีละสิบซองละ เราจะเปิด เจนก้าก่อน สิบซอง ไปครับที่เราดองกันมา ขอ อี เอ็กซ์ สักห้าใบได้ไหม <laughs> ขออย่าไปบอกว่า อุ้ยดาวไม่ออกโอ้โห กิบเลยเกลือเหรอเกลือจัดเหรอ ตายแล้วตายหาแล้ว อืมดูทรงจะเกลือนะครับ อ่านี่เคสเคสมาแล้วอันนี้ที่อยากได้โอเคโอเค ได้ทุ่มหนึ่งดาวสวยเอาว่า อุ้ยมา ตัวอะไร ปึ๊บโอเค แมมมอสนะฮะไม่ได้อยากเล่นนะครับ อี เอ็กซ์ เอ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ อี เอ็กซ์ ใบแรก อี เอ็กซ์ ใบแรกจะเป็นโอเคยันเมกา แต่ก็เก่งอยู่นะมันมันตีร้อยยี่เร็วมากอะ ตอนที่ผมเจอมันเล่นไอ้บอร์ดมันเล่นไข่เนาะ ไข่มันแทงให้ตัวนี้ได้แล้วติดเคฟติดอะไรโหอึดกว่าเดิมอีก กลายว่าร่างสองหรือร้อยหกสิบเนี่ย เอาลงโคตรยากเลยแล้วไข่มันใช้แค่จี้เดียว อันนี้เกลือปล่อยไป อ่านี่ร่างร่างใหม่เนาะ เกลืออีกอ่ะ อุ้ยจริงไหมเนี่ยเค็มจัดเลยนะ ตอนนี้เค็มจัดเลยเหรออ่ะเคฟครบสองสวยสวยสวย อ่ามาตัวนี้จะเป็น ขอการ์ดซับดีๆเออแมกนีโซนไม่แย่ไม่แย่ น่าจะเล่นได้อยู่ โอเคเคฟครบละโอเคฟเกินละ <laughs> ทำฟอยล์ได้มั้ง คอมบี โปเกปี้อ่าล่างสอง โอ้โหเค็มจัด เค็มจัดครับ เรียบร้อยครับ น่าจะไม่ได้เด็กเล่นครับวันนี้ พาจิริสึก็ไม่ออกครับ สวยครับจังหวะนี้ อีกสิบแพ้ครับ ไป เทรนเนอร์ก็ไม่ออกนะนะประเด็นนะเมื่อกี้ มาสักนิดสักนึง โอ้โหเงียบจัด กิบเลย ไปเร็วเลยดีกว่างั้น เงียบขนาดนี้ โอ้ยเอาเอามาไง เอา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วมันออกไปแรกเดี๋ยว แล้วมันออกไปแรก เฮ้ย ก็แพ็คหรือเปล่าก็แพ็คหรือเปล่า แล้วมันเอา immersive มาใบแรกจะรู้ไว้หลังไหมเนี่ย เอาละเอาละ แต่จะไม่ชอบ immersive ใบเนี้ยมันดูแบบภาพแตกเลยแตกเป็นเม็ดเลยอะ ผมไม่ชอบ immersive ใบนี้เลยเว้ย อ่า อ่า โอเคสองใบสองใบ ใบหลังใบ สองดาววะ อ่าการเลดโอเคโอเคเฮ้ยซองนี้คุ้มซองนี้คุ้ม ซองนี้คุ้มเว้ย ได้เดียนก้ามาหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ ขอโทษจำๆหน่อยอ่าโทเกคิดโอเคจะได้มีเด็กเล่น ยัมม่าอ๋อดักไลวะแต่ไม่ใช่ดักไลเอียก โอ้หมดแล้วเหรอหมดพลังแล้วเหรอ โอเคโทเกคิดสองใบน่าจะได้เล่นเด็กโทเกปี้แน่เลยวะ โอเคมีซองคุ้มซองหนึ่งเว้ย เออเนี้ยซองนี้คุ้ม โอเคอยู่โอเคอยู่ มาเดี๋ยวไปเปิดเพาเกียร์ก่อน อาจจะดีกว่านี้ หรือเปล่า ครบสามพันใบแล้ว โอเคหกสิบใบหกสิบใบจากสองร้อยใบนะครับ สองใบต้องคูณสองอีกก็คือต้องเก็บสี่ร้อยใบครับ พระเจ้า มา เผาเกียร์ อีกยี่สิบสอง มาสิบสองแรก สภาพจะเป็นอย่างไร ปั๊บ เงียบนะครับหนึ่งดาวไม่ไม่มีแสงนะครับ ไปเร็วไปเร็วเอ้ยกาเบียสมาแล้วโอเค แม็กมานะฮะ นี่ปล่อยไหม ลัมเบอรี่เกินแล้วนะ ยังไม่ได้หมวกกันน็อกเลยหมวกกันน็อกอยู่ซองไหนวะเนี่ย ได้แต่ผ้าคลุม โอ้โห มันเค็มอย่างนี้เนี่ย ในรอบนี้มันเค็มยังวะ เฮ้ยซองไม่ผม top form อยู่นะ แล้วซองนี้เป็นไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอียกว่ะเอียกว่ะ ไม่ใช่ลิกกี้วะ เอาลิกกี้เฉย <laughs> ลิกกี้มาแล้ว <laughs> แล้วไม่เรียนกล้าแล้วขาดอย่างละใบ เดี๋ยวไปหาในบันทึกพิกก่อน อันนี้เงียบ โอเคพาริกอนล่างสอง สวัสดีครับพี่บูมโรตอมกลูมกูมเป็นว่าอืมแหมทั้ง มาครบกับทุกร่างเลยนะขาดร่างหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ อ่าแม็กมอต้า สิบซองแรก ไม่ค่อยโอเค รอบนี้เกลือมากเลยว่ะ รอบก่อนห้าสิบหกซองรู้สึกว่าได้เลยมากกว่านี้นะ รอบนี้มันเค็มอย่างวะ skip แล้วกัน มามามา ขอแจมๆหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมามามาแวบแวบ อ๋อมามาจริงด้วยเนี่ย มามาเลย ตอตอม กินชาไม่มีอะไรละโอเค เทรนเนอร์เพิ่งออกนะฮะหนึ่งดาว อะไรเอ่ย กลาเหมียว ไม่น่าเล่นนะฮะ เฮ้ย สอดไส้ มีการสอดไส้ สอดไส้อย่างนี้ เป็น อือหือ ลิงนะฮะ ลิงเก่งนะ เก่งมากนะ แต่ยังไม่ลอง แต่คิดว่าเก่ง แบบเล่นได้แน่ๆ เก่ง เก่ง เชื่อนะ กาเบียดร่างแรกเพิ่งมา ฟอสซิลอ่ะ โอ้นึกว่าจะได้เล่นเด็กฟอสซิลก่อนนะเนี่ย อ่าเทสซิเลียเบอร์นี่ อืม โอ้เข็มจัดว่ะ เฮ้ยขอ เฮ้ย โอเค ดาวอีกใบหนึ่ง เอ้ย นกเทสดีว่ะ เฮ้ยขอเอ็กอีกใบหนึ่งไม่ได้เหรอ ไม่มีเอ็กเล่นนะเนี่ย โอ้พอเกียร์ก็ไม่ออกใส่รับเพิ่งมา โอเค อืม รอบนี้หนักว่ะทุกคน ผมจะได้เด้งเล่นไหมเนี่ย <laughs> การ์ดใหม่ตึงอยู่นะ ใช่ รอบนี้การ์ดตึงมาก เมื่อวานนั่งอ่านยังแบบ ทำไมรอบนี้มันเริ่มระเบิดพลังเร็วจังวะ นึกภาพแบบชุดต่อไปไม่ออกเลย แล้วหลักการเกมการ์ดคือใบต่อไปต้องแรงกว่านี้ไงไอ้ชุดต่อไปต้องแรงกว่านี้อะไรเงี้ย จะทำให้แรงกว่านี้ยังไง อืม นายคิด โอเค เดี๋ยวเราเปิดไปอย่างละยี่สิบยี่สิบเนาะ เดี๋ยวผมเหลืออยู่ โอเค น่าจะได้อีกสิบ ยี่สิบซองนะฮะ มา เดียนก้าอีกสิบซอง ผมขอเดียนก้าอีกใบหนึ่ง ผมพอใจเลย ฮึบ โอเค โอเค ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง โอ้เล่นมาตั้งหลายเดือน ก็อดแพ็กจะไม่แตกเลยนะผมอะ อืมเค็มว่ะ อ่ะหนึ่งดาว เป็นลูคาริโอ เออ เพิ่งได้ใบเดียวนะฮะ <laughs> เรานี่เป็น top form เลยวะ ดิฟโฟน เอ็กหน่อย ขอเถอะ ไม่ออกเลย เฮ้ย เฮ้ย ลุง ลุงมีอะไรวะ ลุงมีตัวอะไรวะ โอเค ยันเมสก้า ได้ครบแล้ว <laughs> สงสัยได้เล่นเด็กพืช หนึ่งดาว เอ้ย หนึ่งดาวรอบนี้เยอะวะ อ่า ชิง เฮ้ย สวยอยู่ โอ้โหเรียนก้าไม่ออก อ่า ทีมนั้นไม่เล่นอยู่ละ แต่นี้มันอาจจะเล่นได้ เอ้ยโปเกมอนคอมมูนิ ดึงไปต้องใช้นี่หว่า โอเค เพิ่งออกมาตัวแรก ตอนนี้ผมตอนแรกกะว่าวันนี้ถ้าได้เด็กนี้จะเล่นไง แต่ดูทรงไม่น่าได้นะฮะ ยังไม่ได้ก๊อปเหมือนกัน โอ้โห แต่จริงครับ โอเค จะครบไหมเนี่ย <laughs> วันนี้ผมจะได้เด็กเล่นใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวผมไปกลับกดรับไอ้นี่ก่อนเอ เวลอัพ โอเค อ่ะ เผาเกียร์อีกสิบสอง ยังไม่ได้เผาเกียร์เลย ฮึบ กิบว่ะ โอ้กิบ กิบเลยเหรอ เออเฮลเมตมาแล้ว โอเค โอเค ลัมเบอรี่เยอะละ พอเหอะ ขอเทรนเนอร์หน่อย เฮ้ย เอียกว่ะ เล็กกี้ป่ะเนี่ย อ่า ตัวนี้ ตอนนี้ตอนแรกก็คิดว่าถ้าครบไปจะเล่นเด็กไอ้เกงก้านี้อยู่ เหมือนที่พูดไปเมื่อวานน่ะ แต่ว่า อืม ดูทรง ไม่น่าได้เล่น มาครบสองแล้ว ดีอยู่ ลิงขาดหนึ่งว่ะจะเล่นได้ ไซรัสครบแล้ว โพลีกอนซี เป็นอะไร กาเบียไป เลจิกิกัส ไม่เก่งนะฮะ โอ้ย เกลือว่ะ โอ้ เกลือจริง เกลือจริง เค็มปีเลย โอ้ผมก็ผลประกอบการหกสิบกว่าซองนะครับ <laughs> ย่อยยาวครับผม ได้ไม่ครบว่าตายแล้ว โปเกโกได้ไม่พอว่ะ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมดูวันเดอร์พีก่อน ว่าจะได้สักเด็กหนึ่งเล่นไหม อ๋อมีไอ้พวก quest นี้นี่ว่ะเออ อยากได้เดียนก้าครับ เดียนก้าได้ไหมเดียนก้าสิ เดียนก้าเดียนก้า พอเกียร์ก็ได้กิราติน่าอาร์นั้นว่ะ โอ้ มีพอเกียร์ อ่ะลองดู จะได้หรือเปล่า โอเคเรียบร้อย <gasps> มันยังไม่ได้พอเกียร์เลยเหรอ ก็เลยก็ได้ไปเดียว เอ้ยลืมกดแตง นั่นแหละฮะเดี๋ยวไปดูรับ quest ก่อนเพื่อได้มาเปิดซองเพิ่ม แต่น่าจะเปิดซองเผาเกียร์ต่อนะ อืม มีเด็ก อ่ะทีมคอลเลคชันได้ได้ไหม Legend of New Moon Island โอ้ได้แค่นี้ เราจะได้นาฬิกาสักนิดนึง ไม่ใช่โทอ๋อโทเคคิดเราครบสองนี่ว่ะเออเดี๋ยวดูว่าเอ้ยไม่มีซินเทีย ซินเทียไม่ออกเลยลืมไป อืม รอบนี้หนักจริงว่ะ คืออย่างรอบซองมิวอ่ะผมยังได้เซเลบี้มาเล่นเลยนะ ขาดเกียร์ดอสแค่นิดเดียวอ่ะกับมิวนิดเดียวอ่ะ แต่อันรอบนี้หนักจริงว่ะ ทีมกาแล็กติกโอ้โหผมไม่ได้ด้วยเหรอ อืม โอเคครับ เรียกได้ว่ารอบนี้หนักนะฮะ เอ่อมันกองซองได้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวลืมเปิดนี่อ่ะ โอ้รอบนี้เข้มจัดเลยวะ เนี่ยผมได้แค่ยันเมกา ครบสองใบ อี เอ็กซ์ นะ เดียนก้าได้ Immersive มา อันนี้ได้มีใบเดียว ก็ยังเล่นไม่ได้เกาเลตก็ได้ใบเดียว ลิกกี้ลิกกี้ก็ใบเดียว โห อันนี้ไม่นับแล้วกัน เนี่ยเทรนเนอร์ผมได้แค่นี้ แต่อันนี้ครบสองก็โอเคอยู่ แต่ขาดตัวสำคัญไปเหมือนกัน แต่ต้องค่อยๆไล่เปิดแหละ ลองเปิดเพิ่มดูก่อน น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้ก็เดี๋ยวเล่นเด้งนั่นแหละ ใช้เท่าไหร่อ่ะหก งั้นเดี๋ยวสลับเปิดไปเรื่อยๆแล้วกัน อืม เผื่อของดีมาสักซองหนึ่ง ลิเฟียน อ่าเนี่ยมาแล้วตัวหนึ่ง มา โอ้โห ไม่เป็นไร เค็ม มันเค็มเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อื้อหือ เปิดเด่นใกล้ใบเดียวไม่ได้หรอ จะเล่นเด็กเล็กนะฮะ เออว่าปาจิริสึก็ยังไม่ได้ <laughs> ลืมไปเลย แล้วผมอยากเล่นปาจิริสึมากเลย แดมแดมแดม ได้อีกสองซองนะฮะ มาดูกันว่าจะได้เผาเกียร์สักตัวหนึ่งไหม ปึ๊บ วันนี้ผมดวงผมดีได้วันเดอร์ดาร์กไลท์ โอ้ยยินดีด้วยครับ แต่รอบนี้ซองใหญ่ก็น่าจะใช้เวลาเก็บอยู่เหมือนกันแหละ โอ้ขาดอีกหนึ่งนี่ว่า ขาดอีกหนึ่งทอง คลิกสลับจอไปเติมด้วย ไม่เป็นไร ประมาณนี้แล้วกัน เปิดซอง โอเค ผลประกอบการก็เรียกได้ว่าเละเทะนะฮะ รอบนี้